สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับ เราพารถก่อสร้างนะครับ รถแม็คโครตักดินนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ นี่ นี่ ไงล่ะ มีรถอะไรบ้างครับเนี่ยนี่รถอันนี้ก็มีนะครับ ดูนะครับ เราจะวิ่งไปทีละคันนะครับ หนึ่งสองสาม
ไป
นะฮะ นี่นะครับ นะครับเอารถแม็คโครบ้างครับ นะครับ สองสามไป นี่เราเอา ตัวนี้มาว่ายน้ำด้วย
สุดยอดเลยรถ ลอยน้ำได้
หนึ่งสองสาม โอเค ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย